สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันพุธที่ 18 ตุลาคมปี 2566 ค่ะ มามี Oscar มาอัปเดตราคาข้าวเหมือนเดิมนะคะข้าวใหม่ค่ะ ข้าวสดนะคะข้าวเจ้าดอค่ะ แล้วก็ข้าวเก่าด้วยนะคะเทียบกันไปเลยมามีเห็นนะคะคอมเมนต์นะบางพื้นที่บอกว่าข้าวเขียวตินะคะทุกคนคะมีการติมีการตำหนิว่าข้าวเขียวอีกปรับลงอีกนะคะมามีต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะที่หลายๆคนร่วมกันคอมเมนต์วันนี้ก็ปรับลดลงอีกนะคะเดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายๆหรือช่วงสายๆมาใกล้เที่ยง ราคาจะเปลี่ยนอีกไหมนะคะแต่ตอนเช้าๆตอนนี้ก็คือราคานะข้าวเจ้าสดค่ะ หรือว่ากข15นะข้าวเจ้าดอมะลิดอนะคะ ราคาอยู่ที่ 13,080 บาทค่ะทุกคนค่ะหรือว่าคิดเฉลี่ยก็กิโลละ 13 บาท 8 สตางค์ นะทุกคนตกกิโลละ 13 บาทแล้ว แต่มาไม่เห็นนะคะคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเหลือ 12 บาทนะคะขอขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ร่วมคอมเมนต์เดี๋ยวเรามาเทียบดูข้าวเก่าปีที่แล้วกัน ใครยังมีข้าวแห้งๆปีที่แล้วนะ ราคาอยู่ที่เริ่มจากจังหวัดสุรินทร์ก่อนเลยนะคะ 15,000 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดนครราชสีมา 16,000 บาทถึง 16,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 14,900 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 15,300 บาทถึง 15,900 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 14,500 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 14,500 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดมหาสารคาม 15,800 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดยโสธร 15,000 บาทถึง 16,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 15,500 บาทถึง 16,500 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 14,400 บาทถึง 16,200 บาท จังหวัดนครพนม 14,800 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดขอนแก่น 15,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดสกลนคร 14,200 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 15,600 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดอุดรธานี 14,500 บาทถึง 16,300 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 14,500 บาทถึง 15,100 บาท ปรับลดลงมาจากเมื่อวาน 500 บาทค่ะ จังหวัดหนองคาย 14,500 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้าวเหนียวกันบ้างนะคะ ทุกคนค่ะใครยังมีอยู่นะคะ ราคาก็จัดว่าดีแหละนะคะนะสำหรับคนที่มีข้าวขายและเหลืออยู่เนาะข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะคะนะปีที่แล้วค่ะ 2565/66 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 14,500 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,800 บาทถึง 15,300 บาท จังหวัดสกลนคร 13,500 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดนครพนม 12,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,500 บาทถึง 14,800 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,500 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 14,200 บาท ปรับลดลงมา 200 บาทจากเมื่อวาน จังหวัดหนองคาย 14,200 บาทถึง 14,800 บาท จังหวัดมุกดาหาร 14,000 บาทถึง 14,500 บาท ปรับลดลงมาเช่นเดียวกันนะจากเมื่อวาน 500 บาทค่ะ ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสำหรับนะคะร้านรับซื้อข้าวที่เปิดรับซื้อตอนนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะคะร้านรับซื้อข้าวลุงหมูพูดผลนะคะหรือว่าสหกรณ์การเกษตรอำเภอกุสุมาลย์ก็มีนะพืชไพศาลก็มีนะคะ ใครมีก็ไปขายดูราคาก็จัดว่าใช้ได้อยู่นะคะ ยังพอถูพอไถไปได้อยู่นะคะนะอาจจะไม่เป็นตามที่เราคาดหวังไว้นะคะอาจจะสวนทางกับกระแสโลกนิดนึงนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาวนาคนนี้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย มีราคาอะไรมีเรื่องอะไรอัปเดตมามีจะรีบมาอัปเดตให้ทราบทันทีเลยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำหรับไร่ละพันทุกคนค่ะมามียังไม่ขอทำนะคะ เพราะว่ายังนิ่งยังเงียบอยู่รอให้ทุกอย่างชัดเจนก่อนเนาะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย